42 ปีที่แล้วนะครับนี่คือบริเวณขนส่งหมอชิตเก่านะครับที่อยู่ ริมถนน แต่ว่าหนังเรื่องนี้เขาไม่ได้ถ่ายที่หมอชิตเก่านะครับเขาจะ เบนกล้องเข้าไปในตลาดนัด สวนจตุจักรนะครับ ค่อยๆดูนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเหลืออยู่ ชุดสุดท้ายนะครับที่ออกเป็นแผ่น VCD นี่ครับ ตลาดนัด สวนจตุจักรเมื่อ 42 ปีที่แล้วนะครับ หนังเขาไปถ่ายทำ เห็ <laughs> นคุณทูลหิรัญทรัพย์นั่ง ขาย ไก่ <laughs> ขายนก หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่อง กุ๊กมือเก่า ของคุณสมพงษ์ตรีบุปผา เศรษฐีอารมณ์ขันครับเรื่องนี้ ออกแนวเป็นหนังเกี่ยวกับการทำกับข้าวแต่ว่าอย่างตลกตลกนางเอกคนนี้ครับคุณมนฤดียมาภัย นี่ครับคุณทูล หนังเรื่องกุ๊กมือเก่านั้นเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 2526 ที่ศาลาเฉลิมกรุง แล้วก็ลอนดอนนะครับ โลเคชั่นที่พอจะจับทางแล้วก็ดูได้ว่าเป็นที่ไหนนี่ มีเพียงสั้นๆนะครับ อันแรกนี้ก็คือที่ ตลาดนัด สวนจตุจักรนะครับนี่ครับ อาจจะเป็น ซุ้มที่ ในส่วนที่ขาย สัตว์ปีกนะครับสัตว์เลี้ยง <laughs> แต่คุณมนฤดีนี่จะซื้อเอาไปทำกับข้าว นี่ครับดูครับ สมัยแต่ก่อนนั้น26นี่เปิดมาได้2ปีนะครับเปิดมาประมาณปี24สภาพนี่ก็ถ่ายเสยขึ้นไปบนท้องฟ้าเพราะว่าถ้าถ่ายกดลงมาปกติจะเจอคนยืนมุงดูนะครับกล้องก็เลยต้องสายเสยเข้าไปเห็นไหมครับ วิ่งไปแล้ว แล้วนี่อีกที่หนึ่งนะครับที่จะวิ่งมาก็คือวิ่งข้ามคลองหลอด ไปที่ แผงหนังสือที่อยู่ตรง ปัจจุบันก็ใกล้ๆพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ตรงนั้นก็มีขายของก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ตลาดนัดท้องสนามหลวงด้วยนะครับ นี่ครับดูครับวิ่งฝ่าผู้คน ตรงนี้จะอยู่แถวแถวพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับสมัยนั้น แถวนี้จะมีอู่รถเมล์จอดสาย 9R สาย 64 แล้วก็วิ่งข้ามไปที่ฝั่งท้องสนามหลวงครับ นี่ครับ ไปยืนตะโกนอยู่กลางท้องสนามหลวง แล้วอีกฉากหนึ่งนะครับที่ถ่ายเห็นก็คือที่ ท่าอากาศยานกรุงเทพหรือว่าสนามบินดอนเมือง นี่เขาไม่ถ่ายป้ายนะครับแต่ว่า หลายๆเรื่อง ถ้าลงเครื่องบิน ในกรุงเทพแล้วสมัยก่อนต้องลงที่ดอนเมืองนะครับยังไม่มี สุวรรณภูมิ ฉากนี้ค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูสั้นๆนะครับเพราะว่า มารับกุ๊กนะครับมายืนคุยกันค่อนข้างจะนาน ประจวบฤกษ์ยามดีเด๋อดอกสะเดา แล้วก็คุณเด่นดอกประดู่นะครับ เด่นดอกประดู่เด๋อดอกสะเดานี่ เกิดขึ้นมาเพราะว่าเทพบุตรตะติ้งโหน่งนะครับ คุณสมพงษ์มาทำหนังเองก็มาร่วมแสดงด้วยนี่ครับคุณเด่น ผู้หญิงก็คือคุณ เมตตารุ่งรัตน์ครับ คุณประจวบนี่ครับขนาดว่าตัดสั้นๆนะครับคนยืนดูเต็มไปหมดเลยนะครับคน ยืนดูเขาถ่ายหนัง เขาก็ไม่ไล่นะครับผู้สร้างผู้กำกับสมัยก่อนจะไม่ไล่คนเลยนะครับ ถ้าจวนตัวจริงๆก็ถ่ายเสยขึ้นฟ้าแต่กรณีนี้ถ่ายเสยไม่ได้ติดเพดาน แล้วอีกที่หนึ่งนะครับที่หนังเขาไปถ่ายทำก็คือ โรงเรียนพงสวัสดิ์พาณิชยการซึ่ง อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ สมัยก่อนยังเป็นโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้เป็น วิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยไม่แน่ใจแล้วนะครับ ฉากนี้คุณจุ่นสงเล็กนะครับอยู่ตรงกลางเป็นร้านขายอาหารของ โรงเรียนในสมัยก่อน นี่ดู นักเรียน พงสวัสดิ์ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นนักเรียนจริงหรือว่าเป็นตัวประกอบนะครับที่เข้ามาร่วมแสดง คุณบรดีก็เรียนอยู่ที่นี่เหมือนกัน นี่คือโรงอาหารของโรงเรียนในสมัยก่อนนะครับ น่าเสียดายนะครับภาพไม่ค่อยสวยเท่าที่ควรนัก เหลืออยู่น่าจะเป็นเทปม้วนนี้ม้วนเดียวละครับแล้วเขาก็เอามาออกเป็นแผ่น VCD ถ้าใครอยากจะดูก๊อปปี้เต็มๆนี่บางทีถามหาผมให้ผมลงผมลงไม่ได้นะครับ มีหนังนะครับแต่ว่าลงไม่ได้ให้ช่องที่เขาลงได้ลงเถอะครับ นี่น่าจะแสดงเป็นผอ.โรงเรียนหรือเป็นครูใหญ่ คุณชูศรีมีสมุนนะครับอยู่ซ้ายขวานี่คุณวรศรีณบางช้างคุณครูใหญ่ครับ <laughs> วิ่งมาหรือผู้อำนวยการ <laughs> มาฟ้องว่ามีการ รังแก แม่ค้ารังแกนักเรียนนี่ครับ ดูฉากนี้ <laughs> นี่ครับป้าชูศรีนี่ปี 26 ก็ค่อนข้างจะเดินลำบากแล้วนะครับดูครับโต๊ะโรงเรียน อาจจะเป็นหนังเรื่องเดียวนะครับที่ ตอนนี้พบอยู่ว่าถ่ายที่พงสวัสดิ์พาณิชยการนะครับ มีสาขาอื่นไหมที่นี่ลองเช็คดูนะครับผมเห็นที่นนทบุรีที่อื่นนี่ยังไม่เห็น สำหรับเรื่อง กุ๊กมือเก่า ปี 2526 ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ